สวยมากถ้าใครไม่เห็นภาพไม่เป็นไรถ่ายมาเผื่อแล้วค่ะ นี่ตอนเย็นพี่ใหม่ชีมาถึงก่อนฉันยังเสียดายเลยฉันมาไม่ทัน คือ feel อะไรคือใด ๆ คือได้มากซึ่งต้องขอบอกงี้ค่ะคุณผู้ชมใครที่ตั้งใจมาอีฉันแช่เท้าแน่นอนอีฉันคือพร้อมโต้คลื่นอะไรอย่างเงี้ยต้องโทรมาถามร้านเขาก่อนนะว่าวันนี้น้ำขึ้นอะไรกี่โมงจะได้เลือกเวลาเลือกวันกันได้มาถูกต้องค่ะบางวันก็คือน้ำไม่ได้ขึ้นอะไรขนาดนี้นะคะลองดูลองดูแต่อยากให้มานะคะมันสนุกมัน joy จริงแกตอนแรกที่เห็นข่าวคือเขาออกข่าวไปทั่วโลกเลยนะคะแม่บอยนี่เจ้าของร้านนะคะชีพาขึ้นไปดูข้างบนบ้านด้วยนอกจากบรรยากาศร้านที่สวยงามนะคะบ้านอายุร้อยปี แกที่นี่ยังมีแม่ตะเคียนค่ะ คือเรียกได้ว่าปกครองดูแลรักษาเลยนะคะ ให้โชคให้ลาภคนแถวนี้มาเยอะมากนะคะใครมาเยี่ยมร้านนี้ก็ไม่รู้ว่าขึ้นมาทักทายแม่ได้หรือเปล่าลองถามพี่บอยดูนะคะ นี่พี่บอยก็พามาดูออกข่าวคุณผู้ชมหนังสือพิมพ์ออสเตรเลียรอยเตอร์บีบีซีอะไรอุ้ยเยอะแยะไปหมดไอ้ฉันเพิ่งเห็นเรียกได้ว่าว้าวสุดๆปักหมุดแล้วพุ่งมาเลยค่ะคุณผู้ชมบ้านท่าน้ำนนท์ค่ะ